พี่เขียนคำว่าบักอะไรเงี้ย
เออเขียนผิดนะ
เออเขียนผิด
อุ้มเที่ยวนี้จะหลุดอีกไหมเนี่ย
Let's fight together.
Let's fight together.
อ๋อชุดนอนพี่นอน
พี่ลูกครึ่งพี่ลูกครึ่งอะไรพี่
ไปกินข้าวกันเถอะค่ะ
ไม่รู้
นี่ไงพี่ ลูกครึ่งเหรอพี่
ฮะ
โอ้ยเจ้าก็อ้างไง
ใช่ลูกครึ่ง
นี่นี่นี่
พี่ลูกครึ่ง
ครึ่งไทยครึ่งจีน
อุ้มได้กิน
ลูกครึ่ง เนี่ย
นี่นะ ดอง ได้กินมะขามดอง
อุ้มคุยกับใครอยู่
โอ้โหกุ้งแช่น้ำปลา
อุ้มไลฟ์สดอยู่แล้วทำไม เหมือนกับคุยกับคนดูไม่ได้คุยกับเรา
ไม่ คุยกับพี่สาว
มีคนตามมาไหม
อ๋อ ทำเองบ่
แป๊บนึง แม่เอ็มบอก
บอกว่าเสียงพี่อุ้มนะ
เออ
มี
เสียงอุ้มมันดังเกิน
อุ้มเบาได้เบานะดังเกินไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันดังไป
มันกลบเสียงอื่นหมดเลยอุ้ม
ไม่
อ๋อ เปรี้ยว เปรี้ยวได้ใจ
ผมปิดเลยแล้วกัน
ผมปิดเลย
I need a weapon.
I need a weapon.
ใจร้ายว่ะต้องตุง
ตูนอุ้มบอกอุ้มบอกตูนใจร้ายอ่ะ
ก็ผมไม่ได้ยินเสียงอย่างอื่นจริง
ใช่ถูกต้อง
ก็นี่ไง ให้แล้วอ่ะ วาดไอ้ตูนผู้ใหญ่
ๆควรเบาเสียงมากกว่านี้นะพี่
ไม่เอา
มีคนนี้
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนบอกไอ้ตูนเดี๋ยวอุ้มปิดไมค์
เจออีกแล้ว
มีเก็บเสียงสไนนะใครเอาไหม
ผมว่าผมมี
ตูนเอาใช่ไหม
คิวสี่ละ
โอเค
I got supplies.
ก่อสามแล้ว
I got supplies.
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาอ๋อเกาะสามผมมีละ คนอื่นขึ้นไปเอาเลย เก็บเกาะสามมาตั้งแต่เมื่อไหร่
Marked a location.
Marked a location.
I got supplies.
I got supplies.
ผมทิ้งเก็บเสียงสไนไว้ตรงนี้นะ
I got supplies.
Got supplies.
พี่เดี๋ยวผมไปเอา
เบอร์สามหยิบไปแล้ว
ตามมาเอาครับ
ไม่เป็นไรผม ทิ้งสี่ไม่ต้องได้จริง อ่ะคุณเกือบแบบผม
ตูนพี่ว่ามึงต้องเปลี่ยนไมค์แล้วแหละกูฟังไม่รู้เรื่องจริง
นี่ใส่หูฟังไงพี่
ฟังฟัง ฟังอยู่คนเดียวเรื่องคนเดียวแค่เบอร์หนึ่งตอนเนี้ย
ๆผมก็ฟังเบอร์3รู้เรื่องนะ ฟังน้องตูนไม่รู้เรื่อง
ที่เหลือก็คือผมไม่รู้เรื่องใครเลย
ใช่ ผมก็เกือบจะไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ผมต้องปากจ่อไม้เหรอพี่
อะไรนะ
ผมปากจ่อไม้เหรอ
ต้องต่อไมค์ ไมค์มึงรีบๆมาส่งทีตูนจะได้ฟังรู้เรื่องหน่อย
อันนี้เล่นในไหนกันครับเนี่ย
อะไรนะครับผมเล่นในคอม
เล่นในไหนอะอ๋อ
น้องตูนเล่นในมือถืออุ้มเล่นใน
ต้องที่เหลือครับ
I got supplies.
มือถือ
มือถือโนโนแล้ว
อ๋อ
มีใครเอาคูณ4ไหมถ้าไม่มีเก็บให้ผมหน่อย
โนโนมีแล้ว
ฮอตสปริงเหมือนจะโล่งนะ
ใช่มันโล่ง ไม่เห็นใครฟาร์มข้างใน
สวยเพื่อน
น่าจะบอทครับ
ครับผม
บอดแถวนี้หายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
เออผมชื่ออ้ำนะจะได้เรียกถูกเรียกเบอร์
ได้ครับ ได้ครับคุณอ้ำ
I got supplies.
คาอยู่นี่เด้อ ผม TK นะฮะตามชื่อเลย
I got supplies. I got supplies.
ได้ครับ
เรียกผมว่าทีก็ได้นะ
ตูนจะกระแดะทำไมวะก็เรียกน้องตูน เออ เรียกทีเหตุผลที่มันพิมพ์ชื่อตูนไม่ได้ตัวหนังสือมันเต็ม
ผมมีสองชื่อ ผม ไม่พี่
อ๋อสอนพิเศษมันเยอะด้วย
ใน
ใช่
ใน Discord เขาเรียกว่าผมว่าทีนะพี่ Discord อ่ะ
อ๋อเหรอ ใน Discord เรียกว่าที
ใช่ เพราะว่า ผมตั้งตัวย่อไงพี่ว่าคำว่าอูนชื่อผมจะทีตัวเดียวไปเลย
โอเคโอเค ฟังรู้เรื่องครึ่งเดียวอะ
เขาเลยเรียกว่าทีกัน
รู้แต่ทีกับไปเลยเนี่ย
สุดยอด ฮัลโหล
ครับ
ชัดยัง
ชัดแล้ว
มาปากจอไมค์เลยนะพี่
มีเสียงลมนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
อืม
รีบๆเอาไมค์มาส่งให้ไมค์มันมาส่งเร็วๆเถอะ
เฮ้ย หน้าผม
กำลังไปตุน
ไม่มีปืน
Cứu tớ. Cứu tớ.
รู้แล้วกำลังมา อยู่ไหนวะผมยังไม่เห็นตัวเลย
ในเมืองอ่ะ
ในเมืองเหรอ
ในเมืองในเมือง ใช่เสียงปืนชัดมาก ด้วย
ทราบอยู่ตรงไหนของเมือง
ดาดฟ้าครับดาดฟ้าชั้นสาม
ตึกสูงเหรอ
ดาดฟ้าชั้นสามครับ
เอ้าโดดลงแล้ววะโดดลงแล้ว
อ่าตึกสอง
คูณ3มองแทบไม่เห็น
เห็นตัวเดียวนะ
ใช่ผมก็เห็นตัวเดียว โดดลงแล้ว
ไม่มีปืนไกลยิงปืนแบบ
ไม่มีเลย
ออโต้อ่ะ
แค่
ไม่มีนะ
ผมแค่คูณ3ผมมองแทบไม่เห็น อย่างน้อยๆผมต้องคูณ4กับคูณ 6อะ
ไม่มีผมมีแค่ปืน F6 ผมเจอ
สวยเพื่อน เพื่อนฝีมือโคตรดี
อันนี้บอทครับ
สวย
Marked a location. Marked a location.
โอเคผมชิดเมืองก่อน
ยังอยู่นะยังอยู่ชั้นสามนะดาดฟ้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายแล้วครับ
อ้าวผมเพิ่งได้คูณ6โถ
มันมีสไนด์ตรงนั้นน่ะเล็งสไนด์อยู่เล่นสไนด์ก็ได้
ได้เนี่ยผมได้สไนละ ดาดฟ้าตายแล้วเหรอ อดยิงเลย
ตายแล้วครับ
สวย
บอทบอททำไมบอทเยอะจัง
ดีแล้วแบ่งคิวไป
ว่าไหมพี่ ผมไม่ได้คิวเลยพี่
ผมได้คิวหนึ่ง ผมไม่ค่อยเน้นยิงบอทผมเน้นยิงคนอย่างเดียว
อื้อหือ
เจอบอทก็ให้เพื่อนไป
เน้นยิงคน
มันจะไม่สนุกถ้าเกิดยิงคนแล้วเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยสนุกมาก
อ๋อผมว่าผมยิงเวียดนามผมสนุกกว่า โอ้โหกล่องศพเพียบเลยไว้เลยวะ
ความรู้สึกผมนะถ้าเป็นคนไทยอ่ะ
คนไทยผมเฉยๆแต่ถ้าเวียดนามมาผมโคตรสะใจ เพราะว่าเจอโปรเวียดนามบ่อย ใครยิงบอทอะเอาไปเลย ข้างล่างนี้มีบอท
ครับยังไม่เห็นตัวมันเลย
อะไรว่ามันยิงป๊อกเดียวแล้วไป
อยู่ในบ้านน้ำตาลนั่นแหละ
Marked a location. Marked a location.
เฮ้ยอุ้มใช่บอทจริงเปล่ายิงป๊อกเดียวแล้วหายไปเลยเนี่ย
บอทครับ บ้านน้ำตาลแล้วเข้าไปเอาเลย
ไม่ใช่ละยิงอย่างนี้ไม่ใช่บอทละ
วิ่งไปไหนอะพี่
ว่าคนละ
อยู่ในบ้านแหละครับอยู่ในบ้านนะครับ
อ้าวใช่ด้วยเว้ยบอทเว้ย
โหลดลงมา
โอ้โหอยู่กลางวงเลยนี่หว่า
ผมไม่ได้คิวเลยผมเล่น
ผมได้คิวเดียว
แบบช่วง
เฮ้ยโดนยิง นี่คนนะนี่คน เขาสามแยก ไอ้เขานี่ใช่ปะ
Marked a location.
ผมไม่เห็นนะดิประเด็นอะ ต้องตรงไหน
เห็นแล้วหัวอยู่นี่
Marked a location.
หัวอยู่ตรงที่ mark เลย
อ๋อจะรับ
นี่หนึ่งนัด
ต้นหัวไว้หนึ่งครับ
โดนเหมือนกันเม็ดหนึ่ง น่าจะมุดไปเลยแหละมันน่าจะเจ็บอยู่
ผมใช้คนเกี่ยไปไหนผมขอต้อง มาร์กไม่
Marked a location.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 
อะไรมีคนอ่ะ
ไอ้ดรอปไอ้ดรอป
อ๋อ airdrop ตกใจนึกว่า mark คน
แค่คนสี่ยังไม่ถึง
ผมลงชั้น3ดีกว่าว่ะ
ลงบ้านแล้วครับลงบ้านแล้วลงบ้านแล้ว
สวย
อันน็อก
เฮ้ยเอาหัว
สวย
ผมตามไม่ได้อะ
อยู่ตรงไหนเพื่อน mark หน่อย
เอาหัว
เอาตรงบ้านข้างล่างครับ ตรงนี้
Watch out!
Watch out!
มุมนี้ไม่เห็นเปลี่ยนมุม เห็นแล้วมันมีคนวิ่งไปชุบอ่ะ ยิงไม่ทัน จะอ้อมขึ้นเขาไปยิงมันดีไหมเนาะ ช่างมันเถอะ วงยังกว้างเลย
Marked a location.
Marked a location.
Watch out!
Watch out!
Marked a location.
Marked a location.
คนเหรอได้
มาร์กอะไรตรงไหน
ไม่รู้อุ้ม mark ตรงแถวโบสถ์อะน่าจะมีคนหรือเปล่า
Marked a location.
Marked a location.
รู้แล้วเออเห็นคนใช่หัวคน
Marked a location.
Marked a location.
เห็นหัวชุดสีขาว วิ่งอ้อมไปทางโบสถ์แล้ว
ผมมองไม่ถึงคุณสี่มองไม่ถึง
มองไม่เห็นหรอกมันวิ่งอ้อมไปมัน หลบสนิทเลย
ไม่ได้อยู่ฝั่งผมใช่ไหม
หลังเขานี่หลังเขานี่
ใช่อยู่ฝั่งเพื่อนนั่นแหละ
Watch out!
Watch out!
หลังเขา
มันกำลังวิ่งไปเพื่อนระวัง เฮ้ยตูน คานออกมาตูนคานออกมา
Watch out!
Watch out!
อ๋ออุ้มจะชุบใช่ไหมอ่ะ เบอร์3ระวังนะเพื่อน เบอร์3ชื่ออะไรนะชื่ออ้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณอ้ำระวังนะฮะ เกือบลืมชื่อ ปกติผมถนัดเรียกตัวเลขไง ถ้าเพื่อนใหม่เรียกตัวเลข
ปล่อยเลยก็ได้ครับถ้าผมน็อกปล่อยเลยก็ได้ครับเล่นไปเลย
Marked a location.
Marked a location.
อะไรนะอะไรปล่อยนะ
Marked a location.
ถ้าผมน็อกปล่อยเลยก็ได้ครับ
Marked a location.
ได้ฮะได้เออ น็อก หนึ่ง รีบแบกตูนเข้าไป เอาแบกอุ้มเข้าไปไม่ใช่ตูน ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อก
Marked a location.
มีเพื่อนมีเพื่อนระวัง เพื่อนโดนกระหน่ำอ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ต้องเข้าวงระวังด้วย เบอร์3อยู่คนเดียวไปก่อนเนอะตอนนี้ อ๋อเบอร์3มาแล้วเหรอโอเค
ไม่ตามไม่
ทางนี้มาทางนี้มา
Marked a location.
ยังไม่ขึ้นคิว เฮ้ยขึ้นคิวแล้วขึ้นคิวแล้ว
Marked a location.
เอ้ามีตัวเดียววะเนี่ย อะไรวะ โอเควงอยู่ที่เราวงอยู่ที่เรา
เพื่อนเพื่อนมันอยู่ตรงที่น้องอุ้ม mark อ่ะ
ไหนวะ ไม่เป็นไรวงอยู่ที่เรา โอเคฝั่งนี้หมดแล้ว น้อง4 ต่อ 5แปลว่าอย่างน้อยๆอีก2ตี
นะครับ
Marked a location.
โอเคฮะ
เอาตัวหนึ่งครับ
ไม่ต้อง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 เปลืองไม่ต้อง เก็บสโมกไว้ก่อนเดี๋ยวเราได้
ไม่มีผมไม่มีหมวก
หมวกก็มีเดี๋ยวตูนรีบวิ่งลงไปหาข้างล่างก่อน เรายังยันได้อยู่ ผมอยากจะย้าย
มันมีเศษตัวหนึ่งนะที่ว่าที่ว่าฝั่งในที่ว่ายิงกันไม่หมดอ่ะ
ใช่
Marked a location.
เอาตัวหนึ่งครับ
สวยเพื่อน เศษตัวหนึ่งมาแล้ว โอ้เกือบตาย ขอปั๊มยาแป๊บนึง
Watch out! Marked a location. Marked a location.
เอาตัวหนึ่งครับ
Marked a location.
อยู่หลังหิน
Marked a location.
หลังหินมีคนหนึ่ง หินนี่มีคนหนึ่งนะ
Marked a location.
กระสุนผมหมดแล้ววันเลยสุดท้ายแล้ว10 นัด ใครมีกระสุน7ให้ผมไหม
กระสุนอะไร
กระสุน7กระสุน7ขอแบ่งสักนิด
หายศพหายศพแล้ว
อ้าวน็อกเอาน็อกละหินน็อกหินน็อก
Marked a location.
โอเค
Marked a location.
เหลือ4-2เพราะหินน็อกแล้ว วงอยู่ที่เรา
Marked a location.
ต้นไม้นี้ครับ
Marked a location.
ครับผม
โอเคตายแล้ว
เออ ตาย อย่าลืมติดตามช่อง TKJKYT Channel ไว้ด้วยครับ
ไม่คิวเลยอะ
ขอบคุณครับ
ผมไม่คิวเลยอะพี่
เฮ้ย ผมได้5คิวอยู่ ผมเน้นแต่คนเว้ย ไม่เน้นบอทเน้นคน เฮ้ย อุ้มได้3คิวเว้ย สุดยอดเลยอุ้ม
ไม่คิวเลย คิวก่อน
ตูนต้องพิจารณาตัวเองละ